ทะเลทุกคนทะเล ใช่ไปตรงโน้น กินข้าว โอ้สาหร่ายเต็มเลยแบบว่า โนริ กินข้าวกันนะคะ ตอนนี้ก็
まあいいや、立って食べよう。
ถึงทะเลแล้วนะคะ หนาวหนาว คนอะไรมาทะเลหน้าหนาว ตอนนี้ ลิสาซื้อเป็น ซื้อเป็น
ママ、僕、いいですよ。頭いいです。
ซื้อเป็นอะไรนะ
割るか。
ข้าวผัดตับใส่กุ้ยช่ายนะคะ กินด้วยกันนะคะ
掛け算あんまりできない。
いただきますอร่อย มาดูว่าคุณพ่อกินอะไร คุณพ่อกินอะไรคะ
スナック道具。
อ๋อ อะไรนะ คัตสึด้ง คัตสึด้งนะ กินตับไหมคะ
カレー。
กินตับ ลูกกินอะไร เขาวาดรูป เต็มนะ
この中に入れちゃおうかな。中の魚の卵の
อันนี้เพื่อนซื้อมาฝากนะคะ จากที่ไทย อร่อย
あ、でもママ、
ให้
この貝殻きれい。
เห็น โอ้ฮอนโตดะ สีสวยเนาะ สีสวยมากเลย ไปเลยไปเล่นตรงนั้นกัน ไป แล้วลูก นี่เรามีอุปกรณ์ ฟุกุชิมะ ให้ อย่าไปส่องตะวันนะ
ママ、あれもう一個あったバケツは？
ทรายละเอียดสวยนะคะ ทรายสวยหนูต้องเอาเป็ดงับงับดูดิ
ママ待って。アヒルできるから。
งับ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 มันไม่เปียกมันทำไม่ได้ แหม <laughs> ไป คนเดี๋ยวให้ดูนะแถวนี้
オカメならあるよ。待って怖い。
ค่อยๆเดิน แถวนี้น่าจะมีปูเยอะนะคะน้ำมันแห้งไปละ หอยปูปลา เดินดีๆนะอ้วน โอ้ดูสาหร่าย ปกติน้ำมาถึงตรงนี้นะคะ น้ำจะมาถึงตรงนี้ นี่เรามาตอนนี้บ่าย 2อะ มาเช้าๆแถวนี้ก็เป็นน้ำหมดเลยเราก็ยืนเก็บหอยปูปลา ง่ายๆ ทุกคน มีปลาดาวด้วยอ่ะ มันตายยัง ตายยังอ่ะ อ๋อยังมีชีวิตอยู่เหรอเอาเขาลงไป
ここ。
นี่ ปลาดาวทุกคน
うわ、気持ち悪い。
เอา ยก
バイバイ。
ให้เขาอยู่ในน้ำตาย
気持ち悪い。
<laughs> มีคน ไปแล้วตรงนั้นน่ะนะไป <laughs> ตรงนี้ดูสิน้ำมันลดคน
早く水の中入りたい。気持ち悪いよ。
ตะโกตรงนี้ไม่ได้ต้องไปอีกนู่น ตรงนู่น
怖い。
หนูอยู่ตรงนี้เดี๋ยว
ママ先行って。
อันนี้ไม่เป็นไรหรอกค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน นี่สาหร่ายสบายดีน่า
やだ。キモい。
<laughs> คิมอย หนูอยู่ตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวแม่ไปเอารองเท้าก่อนแป๊บนึงอยู่ตรงนี้แหละแม่ให้ดูมันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไรนะนี่นี่นี่ เนี่ย อ๋อมันเป็นสาหร่าย
水さん、これ取れない。
มีปิงทะเลไหม จะจับไปให้ลุงช่าง
あれ、
อะไร
なんかさっきチコエビ見えたのにいなくなった。
แถวนี้มีไหม
こいエビさん。
ไปเลย มีไหมเนาะมีแต่วากาเมะเยอะแยะเลยเนี่ยวากาเมะ
わかんない。
แถวนี้มีหอยไหมมีปูไหมลูก นี่เขาก็ขายนะที่ซูเปอร์ แต่อย่างนี้กินไม่ได้นะมันไม่ได้ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อก่อน อู้น้ำมาแล้ว
僕の水。
อุ้ย มาแล้ว นี่ไงตรงนี้ โอ้โหเย็น <laughs> เย็นสบาย
ここ。
ระวังลื่นนะลูก
気持ちいいけど、なんか気持ち悪い。
<laughs> 気持ち
わかめ気持ち悪い。気持ち悪い。
อ่ะเราหาแถวนี้แหละ หาหอยหาปูแถวเนี้ย มีไหม กล้องส่องอยู่ไหน เอาไม่ได้เอามาอีก อู้ いいよ大丈夫ไม่เป็นไร มีอะไร แค่น้ำทะเลเฉยๆ
ママもう水取った。これ、
ไหน
これ。
อันเนี้ยเหรอ เหมือนมัน
怖い。
ปลาหมึกมั้งอุ้ยมันมีฉีดน้ำด้วย มันฉีดน้ำได้ มันมีชีวิต
キモい。
ปล่อยมันปล่อยมันลูก
いや、ママなんか僕の足に。
แม่ว่าหอย โอ้ยได้โอ้ยได้
怖い。
จริงๆแล้วต้องมัดผมนะเนี่ย
気持ち悪い。
มีหอยไหมอ่ะ มีปูไหม หน้านี้ปูไม่มีเหรอ ครั้งที่แล้วเรามาปูเต็มเลยนะลุงเนาะ
もしもしの方がいい
อาจิเตะ
あっちの方行く。
รองเท้าอยู่นู่นนะ
うん、いいよ。もう戻りたくないもん。あれ、なんかいた。
นั่นนี่นั่นนี่
なんかここぷにょぷにょっていた。
ปะญปะญ
うん、ポニョが
ตะโกยตะโกย ปะญ
ここにいた。
ทะเล
ほっほいほいほい。
เฮ้ยเฮ้ย ปูหรือเปล่า
なんか見えたの。なんかぷにょーん。すぐ行っていた。
เย้ คน
僕を連れてって。
หาหอยปูปลากัน นี่เด็กๆชอบนะที่เนี่ยโอ้มีจ้า โอ้มีอันนี้ด้วยอ่ะ ให้ดูทุกคนอ้าวไม่ใช่ <laughs> เนี่ยนี่อะไรเลยทุกคนดู หญ้าทะเลไหม อันนี้วากาเมะ โอ้น้ำใสๆ แถวนี้มีปลาไหมลูกอีเด็ดเลย ไป
連れてって僕。
บากาเมะ มีไหมมีไหม มีหอยปูปลาไหม
ない。
ไม่ยังมายังไม่เจอปลาสักตัวเลย
ここまでわかめならあるよ。
โอ้ตรงนี้มีทราย โอ้
気持ちいい、ここは。
โอ้ เดี๋ยวแม่เอาขาเกงขึ้นก่อน เอาขาขึ้นนิดนึงเอาเกงขา <laughs> คนขา เพื่อนเห็นคนขาแม่หมด โอ้นี่อะไรอ่ะ ยูนี่เขาเรียกอะไรคะ
わかんない。海ぶどう。
海ぶどうじゃないね
見て。
ไหนมีอะไรบ้างนะมีหอยไหมเนาะมีปูไหมเนาะมาดูแถวนี้สิ ปูมีไหมคะน้ำเย็นมากทุกคน อาจิจิมาเตะ หาปลาก่อน เดี๋ยวแถวนี้มันลื่นมาก น้ำมาแล้ว วู้ อ้าวทรายหาย <laughs> เราถอดรองเท้าไว้นู่นนะทุกคนตรงนู้น จำช่วยด้วยนะคะ อ๋อน้ำเย็น แต่สนุกมากอะ ไหนเรามาเรายังไม่เจอปลาสักตัวเลยหรอกมันหนาวปลาไม่ออกมาหรือเปล่า
なんでここふにゃふにゃしてんだよ。
เนี่ย เรายังไม่เห็นปลาสักตัวเลยทุกคน